สวัสดีจุงกะครับพี่น้อง มื้อนี้บักหำแหล่จะพามาสับหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง หน่อไม้กำลังออกคักครับพี่น้อง ถืกฝนตกดุครับพี่น้อง หน่อไม้ออกทุกกอครับพี่น้อง ตัวไหนสั้นแฮงเฮาก็บ่ต้องเอาครับพี่น้อง เอาตัวกำลังงามๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่เอาหลายครับพี่น้อง เอาจักสองกะต่านี่ก็พอแล้วครับพี่น้อง หน่อไม้ออกหลายคักพี่น้อง สับอย่างเดียวครับพี่น้อง หน่อกำลังงามๆ เลยครับพี่น้อง หน่อไม้ข้างสวนยางของเฮานะครับพี่น้อง บ่ต้องเอาต้นไว้หลายครับพี่น้อง เอาต้นแม่มันไว้ห่างๆ ครับพี่น้อง หน่อมันสิออกดีครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง สักลากเลยครับพี่น้อง ก็ได้เข่งหนึ่งแล้วครับพี่น้อง สับต่ออีกครับพี่น้อง หน่อน้อยหน่อใหญ่ครับพี่น้อง เอาเบิดครับพี่น้อง ให้แต่พอดีพอดีครับ อย่าสั้นเกิน สิบ่มีเนื้อพี่น้อง หน่อไม้ก็ออกหลายคักหลายแน่ครับพี่น้อง ผู้ใดต้องการก็สั่งจองได้เลยครับพี่น้อง มีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้อง นี่ครับ แอบอยู่ตะมุตะมิอยู่ครับพี่น้อง หน่อออกหลายคักครับพี่น้อง ส่ำนี้กำลังแซ่บเลยครับพี่น้อง ต้มไว้แจ่วกะปิกำลังแซ่บหวานนะครับพี่น้อง หน่อไม้นี่ก็ต้มบ่ยากครับพี่น้อง เป็นหน่อไม้กิมซุงครับพี่น้อง ต้มง่ายหวานง่ายครับพี่น้อง บ่ค่อยขมปานใดครับ ต้มใส่เนื้องัวจะพอดีเลยครับพี่น้อง บ่ต้องต้มถิ่มนะครับ สับไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เอาจนพอครับ มื้อนี้ครับ สองกะต่า แต่ว่าบ่เบิดดอกครับ หลายคักครับ หน่อไม้หลายคักครับพี่น้อง เอาแค่สองกะต่าพอมื้อนี้ มันจะเอาไปเฮ็ดแปรรูปไว้ครับพี่น้อง ไปนึ่งครับพี่น้อง ครับ หลายคักพี่น้อง หน่อไม้กำลังงามๆ พี่น้อง บ่ปล่อยให้มันยาวแฮงครับพี่น้อง เอาพอดีพอดีครับ สับง่ายพร้อมครับพี่น้อง แป้นเอิดเติดพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง หน่อกำลังงาม เฮาก็ได้หน่อไม้เฮาพอแล้วเนาะครับพี่น้อง หาปอกหน่อไม้ต่อครับพี่น้องเอ้ย หากลับบ้านปอกหน่อไม้พี่น้อง เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง บักหำแหล่ก็ขอตัวกลับไปปอกหน่อไม้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ